สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
ปปงประกาศให้อเนกซันฟานแกนนำแดงสหรัฐเป็นบุคคลอันตรายให้ยึดทรัพย์ทันที อินโดนีเซียยื่นฟ้องปตท.เรียกค่าเสียหายเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านกรณีเหตุน้ำมันรั่วลงทะเลติมอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โพชี้ประชาชนมองจุดแข็งของรัฐบาลแก้โกงปราบทุจริตคอร์รัปชันขณะจุดอ่อนเศรษฐกิจตกต่ำใช้งบประมาณจำนวนมากจัดซื้อเรือดำน้ำชาวฝรั่งเศสใช้สิทธิ์เลือกตั้งประธานาธิบดีรอบชี้ขาดวันนี้ด้านผลสำรวจคะแนนนิยมพบส่วนใหญ่กว่าร้อยละหกสิบเลือกมาครงเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ พบกับกิติมาธารารัตนกุล สัตกมลวรกุลและทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่นิวข่าวเที่ยงทาง นิวทีวี สิบแปด นะคะ เราพบกันในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ วันนี้เป็นคุณกิติมานะคะ
ค่ะ
มารับหน้าที่แทนคุณประวัน เนื่องจากคุณประวันลาภารกิจไป สอง วันนะคะ เมื่อวานนี้คุณรัฐวุฒิ
ค่ะ
วันนี้คุณกิติมามาพร้อมกับดิฉันสัตตกมลค่ะ
ค่ะ
แม้วันนี้หลากหลายเรื่องราวนะคะ โดยเฉพาะโพลต่างๆที่ออกมา
ใช่ค่ะ
เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คือเรื่องของโพลที่ทำให้เรานั้นดูปลาบปลื้มนะคะ ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยเราเยอะที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะคือเขาดูจากยอดการใช้บัตรเครดิต ก็จะรู้ว่าประเทศไหนที่เป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มีข่าวดีที่เมื่อวานนี้มีคุณผู้ชม แล้วก็มีบรรดาประชาชนที่ไปชมดนตรีเป็นความปลาบปลื้มใจนะคะ ที่พวกเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะที่ลานพระราชวังดุสิตได้มีการจัดแสดงดนตรีพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลนะคะ ครั้งที่สองแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นการจัดแสดงโดยวงดนตรีวงดุริยางค์ทหารเรือ แล้วก็ไฮไลท์การแสดงในครั้งนี้ก็คือการผสมผสานกันระหว่างดนตรีสากลและดนตรีไทยรวมถึงมีการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ด้วย ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆนะคะคุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราได้เก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันมาติดตามชมข่าวแรกเลยค่ะ
ของไทยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพง จะยอมตา หมายให้เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่
เพลงความฝันอันสูงสุด
ท้อถอย
บทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช่ลำดับที่
คอยสร้างสิ่งที
สี่สิบสาม
ควร
คือบทเพลงแรกที่วงดุริยางค์ทหารเรือ
ไม่ เร่รวน
อัญเชิญมาบรรเลงเพื่อขับกล่อมให้กับประชาชน
ภาวะผวัง
ที่เดินทางมากราบสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
คิด
หรือพระบรมรูปทรงม้า ณ บริเวณลานพระราชวังดุสิต
ในโชคชะต
โดยมีเรือตรีสันติลุนเพ อดีตข้าราชการกองดุริยางค์ทหารเรือและศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ขับร้อง
ไม่ เสียดายช
นอกีจากเพลงพระราชนิพนธ์แล้ว
วา ชา
วงดุริยางค์ทหารเรือยังได้มีการบรรเลงเพลงเฉลิมพระเกียรติ
สิ้น ไป
รวมถึงเพลงไทยเดิม ซึ่งจุดเด่นของการแสดงในครั้งนี้ คือการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลและดนตรีไทยได้อย่างไพเราะและลงตัว และอีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นณบริเวณลานพระราชวังดุสิตทุกเย็นวันเสาร์จากนี้ไป คือโครงการจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์พระราชทาน โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อม ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนช่างฝีมือในวัง ชายและหญิง รวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายพระราชฐานชั้นในเป็นผู้ฝึกสอน
คือท่านก็ นอก นอกจากมีดนตรีแล้วท่านยังพระราชทานดอกไม้และพระราชทานอาหารเครื่องดื่มให้เราได้ เอ่อ ทำ อย่างมีความสุข เหมือนกับท่านจะให้เราคลายทุกข์จากที่เราได้โศกเศร้า ขณะเดียวกันก็ได้ทำเพื่อคนอื่นด้วย
สำหรับประชาชนท่านใดที่ต้องการมาร่วมเป็นจิตอาสาประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์พระราชทาน พร้อมกับฟังการบรรเลงดนตรีแสนไพเราะจากวงดุริยางค์สามเหล่าทัพและกองดุริยางค์ตำรวจ ก็สามารถเดินทางมาที่ลานพระราชวังดุสิตทุกเย็นวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ขณะที่การแสดงดนตรีจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จีรายุปานบ้านแพ้วถ่ายภาพ รุ่งโรจน์ตั้งนภากร ทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงาน
ก็เพราะความ ของไทย
ค่ะก่อนที่การแสดงจะเริ่มเมื่อกี้เราได้เห็นภาพนะคะที่พระสงฆ์นิกรรวมถึงบรรดาเจ้าหน้าที่เนี่ยได้กราบถวายบังคมพระบรมรูปทรงมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็วันเสาร์ไหนคุณผู้ชมว่างเชิญชวนนะคะ
ค่ะ
ดนตรีเพราะแล้วก็ได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านด้วยในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนเป็นมหกรรมดนตรี
ค่ะ
จะบอกเป็นดนตรีก็ได้แต่เป็นดนตรีพื้นบ้านค่ะ
ค่ะ
ถือเป็นครั้งแรกของโลกและของประเทศไทยนะคะถ้าพูดถึงงานคาร์นิวัลเนี่ยหลายคนอาจจะรู้จัก
ค่ะ สีสันแบบบราซิลอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะมีความงดงาม มีการแต่งตัวที่อลังการงานสร้างมาก
ค่ะ
ที่ขอนแก่นค่ะ หมอลำคาร์นิวัล สองพันสิบเจ็ด ค่ะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะ
อืม
ที่มีการจัดขบวนคาร์นิวัลแล้วก็
อ้อ
อลังการดาวล้านดวงมากใช้คำนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ดูในภาพคุณสตกมล
ใช่ ค่ะ
คือแต่ละคนนี่คือพ่อเพลงแม่เพลงหมอลำนะคะ
ค่ะ
ที่มีชื่อเสียงคือหลายท่านอาจจะรู้จักแต่เราเนี่ยที่อยู่ภาคกลางเราอาจจะไม่รู้จักนะใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ ไม่คุ้นเคยค่ะ
เป็นกลุ่มศิลปินหมอลำพื้นบ้านอีสานรวมกว่าพันคนค่ะ
อืม
พร้อมใจกันแต่งตัวแบบเต็มยศเลยทีเดียวนะคะ ทั้งชายทั้งหญิงนี่ค่ะทั้งพระเอกนางเอกตัวร้าย
โอ้
หมอลำแคน หมอลำกลอน หมอลำเรื่อง
นี่นี่เขาเรียกอะไรหมอลำลิเกเปล่าเนี่ย
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
<chuckles> งงๆนะคะชุดแต่งกายลิเกเลยเออ
อ๋อ หมอลำเรื่องต่อกรค่ะ
อ๋อค่ะๆ
อ่า ทีมงานเราบอกมา หมอลำเรื่องต่อกลอนนี่ค่ะ ก็อันนี้เป็นงานหมอลำคาร์นิวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ จุดเริ่มต้นขบวนคือด้านหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ตามถนนกลางเมือง เพื่อจะมุ่งหน้าสู่เวทีการแสดงอยู่ที่บริเวณริมริมบึงแก่งนครนะคะ ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ ที่มารับชมขบวนพาเหรดของศิลปินหมอลำอีสานพื้นบ้านกันทั้งสองฝากฝั่งถนนเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีการร่วมสนุกกับบทเพลงหมอลำนานาชนิดที่ทุกคณะนั้นนำมาประชันกันตลอดทั้งช่วงของการเดินขบวนหมอลำค่ะ ซึ่งนี่ว่าถือเป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
จุดเด่นของขบวนรถคาร์นิวัลนั้นจะเน้นตำนานโบราณค่ะ ด้วยการบูชาครูหมอลำพร้อมพานบายศรีขนาดใหญ่ ขณะที่รอบตัวรถนั้นจะประดับด้วยภาพพญานาค ตามคติความเชื่อของชาวอีสาน รถขบวนแรกเนี่ยจะเป็นธีมที่ชื่อว่ายกอ้อยอครู
ค่ะ
มีสาวงามคอยฟ้อนรำไปพร้อมกัน ขบวนที่สองนะคะจะเป็นศิลปะพื้นบ้านค่ะ ฟ้อนและแอ่นลำกลอนทุกลาย ขบวนที่สามค่ะ อันนี้น่าจะม่วนสุดเพราะว่าชื่อม่วนคักหลายลำเพลินเชิญฟ้อน ส่วนขบวนที่สี่ค่ะ เป็นรถหมอลำซิ่ง ผสมลูกทุ่งซิ่งต่อกลอนค่ะ ชื่อว่าออนซอนลำซิ่งคักอีหลีดิฉันเหมาะกับอันนี้นะ
อืม ค่ะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลคือเพื่อจะนำเสนอของดีที่จะต้อนรับมหานครขอนแก่นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายขบวนค่ะ มีหมอลำชื่อดังคือเอ่อเป็นดารา
อ๋อ
เคนภูภูมิ ประชันทับทิมอัญญริน
เออ ก็คือพระเอกนางเอกของวงการนี่แหละ
ค่ะ
ไป ไปแต่งตัวอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าเขาชื่ออย่างนั้นจริงๆ เคนภูมิภูมิกับทับทิมอัญรินทร์พระเอกช่องสามกับนางเอกช่องเจ็ดไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องอาจจะเป็นได้รับการเชิญไปก็ได้นะคะค่ะโอ้อย่างนี้ต้องมีทุกปีทททต้องสนับสนุนทุกปีเป็น
นี่ ๆดูค่ะ
งานประจำของเรียกว่าประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะจากเรื่องสนุกสนานมาถึงเรื่องที่ต้องติดตามเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าทางอินโดนีเซียค่ะ ได้มีการยื่นฟ้องปตทสผค่ะ เรียกค่าเสียหายนะคะ เกือบ เจ็ดหมื่น ล้านกรณีเหตุน้ำมันรั่วกลางทะเลติมอร์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ในเรื่องนี้นายอาริฟ ฮาวาส โฮโกรเซโน รัฐมนตรีช่วยกิจการทาง
Taken a dramatic turn for the worse.
ทะเลของอินโดนีเซีย ได้บอกว่าได้ยื่นฟ้องบริษัทปตทสผก็คือปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะคะ
The West Africa's oil rig
และบริษัท พี ที ที อีพีออสเตรเลีย
were trying once more to stop the leak
ซึ่งเป็นบริษัทสาขาใน ประเทศออสเตรเลียต่อศาลในกรุงจาการ์ตาเมื่อวันที่สามพฤษภาคม
when the rig burst into flames. A Thai company, P T T E P,
ที่ผ่านมา เพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย
operates the platform.
สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
It had earlier warned of the risk of an explosion during operations to stop the oil leak.
หรือประมาณ หกจุดเก้า หมื่นล้านบาท กรณีน้ำมันรั่วไหล ของแหล่งมอนทารา ซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัท
The company says all its workers had been taken off the rig
พีทีทีอี พี ออส เตรเลีย
and no one was injured.
ในทะเลติมอร์ ออสเตรเลีย
But the same can't be said for
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
Oversight or direction of the
นายโฮโกรเซโนได้บอ กว่าค่าเสียหายดังกล่าวนั้นแบ่งเป็นค่า ชดเชยความเสียหายด้านสภาพ
effort to stop the
แวดล้อม
efforts to clean up the slick in the Timor Sea
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ยี่สิบห้าล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณนะคะ
using a chemical
ห้าจุดเก้า หมื่นล้านบาท และค่าฟื้นฟูที่เสียหายจากเหตุน้ำมันรั่ว สามร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ โดยเหตุระเบิดที่แท่นขุดเจาะในแหล่งมอนทาราส่งผลให้น้ำมันรั่วและลงสู่ทะเลติมอร์ราว สี่ร้อย บาร์เรลต่อวัน สร้างความเสียหายให้กับแนวปะการัง ป่าชายเลน แล้วก็พื้นที่ปลูกหญ้าทะเลในจังหวัดนูซาเตงการา ทางตะวันออกของอินโดนีเซียด้วยเช่นเดียวกันนะคะด้านปตทสผชี้แจงบอกว่าบริษัททราบข่าวเรื่องการฟ้องร้องดังกล่าวแล้ว แต่ยังไม่ได้รับเอกสารเกี่ยวกับการฟ้องร้องอย่างเป็นทางการ จึงไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้ทางนี้นับจากที่เกิดเหตุการณ์มอนทาราจนถึงปัจจุบัน ปตทสผได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลอินโดนีเซียมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ให้ความร่วมมือต่อไป โดยจะพิจารณาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมที่จะรับผิดชอบตามข้อเท็จจริงที่สามารถจะพิสูจน์ได้ ยังไงก็ตามนะคะที่ผ่านมา พี ที ที อี พี ออสเตรเลีย ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตทสผและเป็นผู้ดำเนินการในแหล่งมอนทาร่ายังไม่ได้รับพยานหลักฐานที่ชัดเจนจากรัฐบาลอินโดนีเซียถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์มอนทาร่าในประเทศอินโดนีเซียค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจากผลการศึกษาวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งควบคุมโดยหน่วยงานรัฐบาลของออสเตรเลียยืนยันได้ว่าไม่ได้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศวิทยาและความหลากหลายทางชีวภาพ บริเวณที่ติดกับน่านน้ำอินโดนีเซียแต่ประการใดนะคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็มีการฟ้องแล้วเดี๋ยวต้องมาดูหลักฐานกันอีกทีนึงว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ส่วนข่าวใหญ่อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้คือเด้งห้าเสือของสน.ชนะสงคราม
อืม สงครามค่ะ
ตรงนั้นคือสน.ชนะสงครามเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับแหล่งท่องเที่ยวก็คือตอกข้าวสารใช่ค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็
ตอกข้าวสารค่ะ
nightlife ตอนกลางคืนชีวิตตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายถ้าเกิดว่ามีผับไหนก็ตามได้รับการร้องเรียนมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเนี่ยค่ะได้รับการปฏิบัติเช่นนี้นะคะเพราะว่าล่าสุดย้ายเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้าเสือสน.ชนะสงครามนะคะปมที่ฝ่ายปกครองไป
ใช่ ค่ะ
พบไปค้นผับค่ะแล้วก็พบมีทั้งเยาวชนนะคะแล้วก็มีการใช้สารเสพติดตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องดังกล่าวแล้วค่ะ
ค่ะ
โดยพลตำรวจตรีวัชรพงษ์ดำรงศรีผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงพร้อมทั้งลงนามคำสั่งนะคะเลขที่ หนึ่งร้อยหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ตำรวจห้านายก็คือพันตำรวจเอกพิทักษ์สุทธิกุล ผู้กำกับของสน.ชนะสงครามพันตำรวจโทกฤตภาสกิติรัฐกรรองผู้กำกับปราบปรามสน.ชนะสงครามพันตำรวจโทสมยศอุดมรักษาทรัพย์รองผู้กำกับสอบสวนพันตำรวจโทรุ่งโรจน์อำรุงแคว้นสารวัตรปราบปรามและพันตำรวจโทปิติพันธ์กฤษฎากรณอยุธยาเป็นสารวัตรสอบสวนทั้งหมดของสน.ชนะสงครามนะคะให้มาช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเป็นเวลาสามสิบวันค่ะแล้วก็แต่งตั้งให้พันตำรวจเอกมนชัยศรีประเสริฐรองผู้บังคับการนครบาลหนึ่งรักษาราชการแทนในตำแหน่งผู้กำกับสน.ชนะสงครามตั้งแต่บัดนี้หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงต่อไปนะคะเหตุการณ์ก็อย่างที่บอกไปคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองไปตรวจสอบแล้วก็จับกุมผู้ประกอบการร้านที่ชื่อว่า Z Club
ค่ะ
Z Club เนี่ยอยู่ที่ย่านต่อข้าวสารนั่นแหละค่ะก็ปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บเนี่ยพบเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจำนวน ห้าสิบเก้า คนค่ะแล้วก็มีผู้ที่มีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยหกสิบหกคนใน หกสิบหก คนเนี่ยมีคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยยี่สิบห้า คนค่ะพบยาเสพติดวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทพร้อมทั้งอุปกรณ์การเสพถูกทิ้งกระจัดกระจายอยู่ภายในร้านเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ที่สำคัญนะคะผับนี้บอกว่าเปิดมา สิบเอ็ด ปีละแล้วได้รับการเตือนไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังกลับมาเปิดใหม่ได้อีกก็แสดงว่ามีความหละหลวมในพื้นที่เพราะฉะนั้นห้าเสือสอนอก็เลยต้องไปด้วยประการราชนี
ค่ะ
ค่ะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะปปงค่ะได้ขึ้นบัญชีอเนกซานฟรานแกนนำแดงสหรัฐเป็นบุคคลอันตรายแล้วก็ให้ยึดทรัพย์ทันทีเลยนะคะสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพขออภัยค่ะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงได้ส่งประกาศรายชื่อบุคคลเฝ้าระวังให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมล่าสุดอีกหกรายประกอบด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์รุนแรงทางภาคใต้ของไทยห้าคนก็คือนายมูฮัมหมัดขาเด นายอาแวสามะ นายมหามะ ซอบุรี กรือสง นายอารงดูราแม และนายไรนาอาบิเดงสามะค่ะ และอีกหนึ่งคนที่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดทางการเมืองนะคะ ก็คือนายมนูญชัยชนะหรือว่าอเนกซันฟราน
ค่ะ
คนเสื้อแดงหัวรุนแรงหรือว่าแกนนำแดงสหรัฐนั่นเองค่ะ ซึ่งรายชื่อดังกล่าวนี้ถูกกำหนดตามมาตรา เจ็ด แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้าย และการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้มีการประกาศรายชื่อคนไทยไปแล้ว แปดสิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรี คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เอส ซี นะคะยังไงก็ตามท้ายประกาศยังได้ระบุว่าให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั้นเข้าไประงับเกี่ยวกับทรัพย์สินของคนไทยที่ถูกกำหนดตามรายชื่อทันที หรือขยายผลหาผู้ถือครองทรัพย์สินแทน ก่อนแจ้งให้ผู้ที่เคยทำธุรกรรมกับบุคคลเหล่านี้ทราบ หากผู้ใดฝ่าฝืนทั้งถือครองทรัพย์สินแทน หรือว่ายังทำธุรกรรมกับบุคคลดังกล่าวก็ถือว่ามีความผิดตามพรบฉบับนี้ด้วยค่ะ สำหรับนายอเนกซันฟรานเป็นเจ้าของร้านอาหาร King of Thai Noodle หรือว่าเป็นแกนนำคนเสื้อแดงในซานฟรานซิสโกนะคะ เราก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นผู้ต้องหาบินเบื้องสูง
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับการปาระเบิดศาลอาญา ซึ่งตำรวจได้ทำเรื่องขอตัวจากสหรัฐมาดำเนินคดีในประเทศไทยแล้วนะคะตอนนี้
ค่ะ ขณะเดียวกันนะคะช่วงนี้เนี่ยหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือและภาคอีสานนั้นประสบปัญหาเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะทางรัฐบาลเนี่ยมีความเป็นห่วงค่ะโดยทางโฆษกของรัฐบาลเผยว่าท่านนายกนั้นห่วงพี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนนะคะได้มีการสั่งการให้ผู้ว่านั้นติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นห่วงพี่น้องประชาชนในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกที่กรมอุตุนิยมวิทยานั้นได้ประกาศเตือนให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ขออภัยค่ะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้โดยนายกขอให้ประชาชนนั้นปฏิบัติตามคำแนะนำของกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ได้กำชับให้ผู้ว่ารวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยด้วย ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะบริเวณภาคเหนือยังคงเกิดพายุฤดูร้อนบางพื้นที่มีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่ากับมีลมกระโชกแรง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้พายุฤดูร้อนจะลดลงแต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือนั้นหลีกเลี่ยงที่โล่งแจ้งการอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงในช่วงที่มีการประกาศเตือนเรื่องของพายุฤดูร้อนนี้ไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะจังหวัดนครราชสีมาปรากฏว่าเกิดฝนตกหนักแล้วก็มีพายุพัดรุนแรงกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะทำให้ต้นไม้ขนาดใหญ่และขนาดเล็กกว่าสามสิบต้นโค่นล้มแล้วก็กีดขวางพื้นผิวการจราจรถนนบายพาสช่วงเลี่ยงเมืองทั้งสองฝั่งถนนค่ะหลักกิโลเมตรที่ สิบถึงสิบสอง นะคะที่บ้านหนองออกตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา การจราจรเป็นอัมพาตกว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ รถติดสะสมยาวกว่า สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว บางจุดกิ่งไม้ขนาดใหญ่เนี่ยพาดไปที่สายไฟฟ้าทำให้สายไฟฟ้าขาดก็ทำให้
นั่นน่ากลัวอืม
ไฟฟ้าส่องสว่างกลางถนนและตามบ้านเรือนทั้งสองฝั่งนั้นดับสนิทเลยนะคะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่นั้นต้องเร่งระดมหน่วยกู้ภัย ตัดกิ่งไม้อย่างเร่งด่วน ใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงค่ะ จึงเปิดเส้นทางวิ่งรถได้สะดวกนะคะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะเกิดขึ้นเกือบทุกพื้นที่เลยนะคะเหนือเองอีสานเองและกรุงเทพมหานครของเราก็มีด้วย
ค่ะ ส่วนที่แม่ฮ่องสอนนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ปภและอบต.ห้วยโป่งนะคะ ช่วยเหลือราษฎรบ้านม้งไมโครเวฟที่ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ หลังจากได้รับผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายรวมแล้วเนี่ยสามสิบหก หลังคาเรือนด้วยกัน มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามร้อย คน นอกจากนี้ค่ะ ยุ้งข้าวของชาวบ้านเนี่ยหลังคาถูกพายุพัดหายไปทำให้ข้าวเปลือกในยุ้งได้รับความเสียหาย จำนวนหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ต้องระวัดระมัดระวังนะคะอย่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาใหญ่ๆแล้วก็ต้นไม้ใหญ่อาจจะหักโค่นได้อันตรายด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาติดตามโพลกันนะคะศูนย์ดุสิตโพลเผยผลสำรวจประชาชนนะคะเรื่องความคิดเห็นบอกว่าจุดแข็งรัฐบาลก็คืออะไรนะแก้ปราบโกงได้แต่จุดอ่อนรัฐบาลก็มีเหมือนกันเรื่องของเศรษฐกิจนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
ค่ะ ค่ะ